สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ สำหรับ ngv Development นะครับ ก็ได้รับความ อุปการะคุณจาก ท่านลูกค้าหลากหลาย รูปแบบนะครับครับวันนี้ก็ มาพบกับ เชฟโรเลตนะครับ ดูราแม็กดีเซลนะครับ 2.8 นะครับ ในรหัส body นะครับ Trailbrazer นะครับ ในตัวท็อปนะครับ ติดในรุ่นของ TFC 6 นะครับ ในรุ่นที่ประหยัดได้ถึง 120 กิโลเมตร กินดีเซล 1 NGV 11 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเปิดตัวในงาน Motor Expo นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถที่ ไปพบปะกันในงาน Motor Expo นะครับ มีความ เชื่อมั่นจึงได้ นำรถเข้ามาติด โดยมิได้ลังเลใจนะครับ ก็ถือได้ว่า เป็นคันแรกของ ngv Development นะครับ รถคันนี้นะครับใส่ถัง 55 ลิตร ทั้งสิ้น 2 ใบนะครับ และก็ ถังขนาด 35 ลิตรอีก 1 ใบนะครับ อยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ นี่ก็คือถัง 35 ลิตรนะครับ ติดในส่วนตรงกลางรถยนต์นะครับ นี่ก็คือส่วนท้ายนะครับ ตำแหน่งที่ผมถ่ายนี้นะครับ ก็ถือกล้องอยู่สูงจากพื้นประมาณ1 เมตร 1 เมตรนะครับ และก็ ห่างจากรถประมาณ 3 เมตรนะครับ ภาพก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะทำการนำรถคันนี้ ไปทดสอบนะครับ แล้วก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ว่า ประหยัดอย่างไรนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณเทิดศักดิ์นะครับ ผู้บริหารจากโลตัสนะครับที่ให้เกียรติ และก็เปิดโอกาสให้นำรถคันนี้เป็นรถ คันแรกนะครับเปรียบเสมือนรถหนูลองยาก็ว่าได้นะครับ ขอบพระคุณคุณเทิดศักดิ์มากนะครับ สวัสดีครับ